สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาแบบว่าสบายๆนะครับ หลังเลิกงาน ก็มีคอนเทนต์สำหรับวันนี้ก็จะมีแกะกล่องฮอลูกค้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีตัวฮอมือสองนะครับ เข้ามาหนึ่งลำนะครับสำหรับลำนี้ชุดไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น servo ยก pitch servo กันหางนะครับ บอกได้เลยว่า แบบว่าแบบคือดีมากนะ ยกเว้น speed ตัวเดียวนะครับ ก็จะพอใช้ได้ speed ก็เป็น ห้าสิบ แอมป์นะครับ Skywalker พอเล่นได้นะครับสำหรับฮอ TAROT ลำนี้นะครับ แต่ว่าลำเนี้ยมันก็จะมีนิดนึงที่ผมจะต้องมาปรับปรุงนะครับ ก็ส่วนของดอกจอกหน้านะครับ ก็คือมันก็มันจะรูดๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดอกจอกให้นะครับ แล้วก็ลองแหวนเข้าไปให้เฟืองมันฟิตๆนะครับ เพื่อที่ว่าหางเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องอ่าไม่ต้องแบบโบกหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเซตบินนะครับลำนี้สภาพก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ชุด head เป็นชุด head ดี เอฟ ซี นะครับ ชุด head เป็นแบบ ดี เอฟ ซี แล้วก็กล่อง K-bar เหลืองนะครับ กล่อง K-bar เหลืองก็พอบินได้สำหรับมือใหม่ กับใครที่อยากได้ฮอที่แบบว่าเออราคาพอรับได้นะครับสำหรับลำนี้จะเอาไปติดเป็น เอช วัน ก็ได้นะครับ ติดเป็น จี พี เอส ยิ่งดี เพราะว่า servo กันหางเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ servo ยก pitch เนี่ยเป็นของ เค เอส ที นะครับนะครับสามตัวเนี้ย เค เอส ที เนี่ยก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับ แค่ servo ยก pitch นะครับ อันนี้ตอบโจทย์เลยแต่ว่าอ่า speed อะแค่ Skywalker ห้าสิบ แอมป์ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้ หรือว่าถ้าใครที่เอาไปแล้วให้ผมจะมา modify ใหม่ เปลี่ยนเป็น speed ตัว Hobby Wing หกสิบ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะครับ ก็ชุดไฟก็จริงๆเลยและส่วนพวก mechanic ต่างๆเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ จะให้มันบินนิ่งๆเลยนะฮะสำหรับลำนี้ ส่วนราคาเดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับว่าผมจะขายอยู่ที่เท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าไม่กี่พันเองนะครับสำหรับลำนี้ ใครที่กำลังมองหา TAROT นะครับ ดี เอฟ ซี นะครับเป็นหก Channel นะครับ กล่อง K-bar ลำนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สนใจก็รีบโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ช้าหมดอดนะครับสำหรับลำนี้อ่ะเออมี canopy ให้ด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับ canopy ก็พวกยางยางที่ใส่เนี่ยมันมันหลุด เดี๋ยวผมจะหาดีๆใส่ให้นะครับ มันจะได้ใส่ใส่ได้พอดีเนี่ยพอใส่แล้วก็ดูสวยงามนะครับ นะครับ ใส่แล้วก็เนี่ยครับ ดูสวยงาม ดูแนวสปอร์ตนะครับสำหรับลำนี้ มือสองนะครับ เดี๋ยวราคาฟังที่ท้ายคลิปนะครับว่าผมจะ ขายอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาเช็ค อ่าฮอที่ไปตกมานะครับสำหรับลำนี้ เป็นฮอของลูกค้านะครับที่ เอาไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ไปบินแล้วก็ตกนะ ไม่รู้ตกเพราะอะไรหลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ กล่องก็จะเป็นลักษณะคือเป็นเอามาต่อกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปสรุปนะครับสายสรุปอาการ สรุปความเสียหายของฮอลำนี้นะครับว่ามันมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ ก็วิทยุนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ แพ็คมาค่อนข้างที่จะโอเควิทยุก็เป็น ที หก เจ นะครับ ผมจำได้ละ เดี๋ยวแกะดูวิทยุก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับกดฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับผมก็จะมาเจอเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวส่วนเครื่องบินปีกนะครับ เอฟ พี วี กำลังจะมานะครับใจเย็นอีกนิดนึงนะฮะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องบินปีกแบบเป็นแนว เอฟ พี วี นะครับ วิทยุนะครับโอเค ไม่แตกไม่อะไรนะฮะก็คือโอเคใช้ได้ เปิดติดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวฮอนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากได้ฮอมือสองทารอต บินเอาแบบว่าเอาไปฝึกบินนะครับ ในราคาเบาๆนะครับก็สนใจก็รีบติดต่อทักกันมาได้เลยนะฮะฮอที่ผ่านมือผมไปนะครับ บินได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านจ่ายเงินแล้ว ซื้อแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วก็บินไม่รู้บินได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะฮะ ท่านได้ไปแล้วท่านสบายใจแน่นอนว่าบินได้นะครับ แต่ลำนี้มันจะเป็นฮอที่ส่งมาให้ซ่อมนะครับผมก็เลยรีวิวพร้อมกับทารอตฮอมือสองไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้มาสรุป อาการนะครับว่ามันเป็นสาเหตุอะไรนะฮะสำหรับลำนี้ โหหลายชั้นเลยนะฮะ อ่าโอเค แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่า มันมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ สำหรับตัว blade นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ blade ไม่เป็นไรนะครับ ไม่แตกไม่มีความเสียหายอะไรทั้งสอง blade เลยนะครับ ทั้งสองตัวเลย ดูด้านใต้นะครับ ด้านใต้ก็ไม่เป็นไร เช็ดเช็ดถูๆหน่อยก็โอเคได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูที่ตัว ตัวลำนะครับ อ๋อลำนี้ลูกค้าซื้อมือสองไป servo ปกติดีนะฮะ servo ปกติดีแล้วก็ มี main gear ก็ไม่รูดนะ แต่ใบหางฟันพื้นเยอะมากนะครับ ถ้าทางน่าจะต้องเปลี่ยนใบหางนะครับ แท่งคันชัก เดี๋ยวผมขอทดขอตรวจสอบ แกนเทลหางหลังว่ามันคดหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่คดนะฮะ แต่ว่าสายพานก็จะหย่อนๆนะฮะ เหมือนมันจะหดเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวจะต้องมาตั้งสายพานใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะต้องโทรไปสอบถาม เจ้าของฮอหน่อยนะฮะว่าที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นอะไรนะฮะ แต่ว่าใบหางเนี่ยต้องต้องน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ โอเค ก็สภาพก็ยังไม่ค่อยเสียหายอะไรมากมายนะครับ อาจจะต้องปรับตั้งค่าใหม่เซตบินนะครับ โอเค ทีนี้มาถึงจุดที่เพื่อนๆอยากจะรับอยากจะรู้แล้วนะครับว่า Talon ลำนี้ขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ฮอลำนี้นะครับก็ ผมก็ตั้งไว้ที่ เจ็ดพัน นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับสำหรับลำนี้ เจ็ดพัน รีบโทรกันมาได้เลยนะครับ บินได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะปรับแต่งให้ดีนะครับ เปลี่ยนดอกจอกใหม่แล้วก็ เซตบินนิ่งๆนะครับ ใช้วิทยุ เดี๋ยวผมจะใช้วิทยุเป็นตัว ที สิบสี่ เอส จี ของผมบินนะครับ ก็ ยังไงก็ติดตามรับชมลำนี้ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ hop นิ่งๆให้ดูเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็รีบทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอขอตัว ทำงานก่อนนะฮะลำนั้นเดี๋ยวจะต้องเซตบินนะครับ ส่วนลำนี้ใครสนใจก็ทักมานะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับลำนี้นะครับ บิน hop นิ่งๆนะครับ สวัสดีครับ